สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชา10ลัคนานะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโชคในงวดที่ผ่านมา มีราศีไหนถูกกันบ้างจะถูกมากหรือถูกน้อยก็มาคอมเมนต์กันให้ทราบหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 จะตรงกับวันพฤหัสขึ้น 9 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรงดาวอาทิตย์เป็นสีนทักษานะครับสำหรับในงวดนี้จะมี 3 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่แล้วก็อีก 6 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาเรามาเริ่มกันที่ 6 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมาราศีแรกก็คือราศีมิถุนนะครับในราศีมิถุนมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนอริดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเล็งลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมิถุนยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีมิถุนจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมิถุน ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมิถุนนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นผอมเพรียวครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีกรกฎในราศีกรกฎนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเข้าเรือนมรณะดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงินจรเล็งลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกรกฎยกเว้นดาวโชคประจำปีที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีกรกฎจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันพฤหัสนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีกรกฎ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกรกฎนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆหน่อยครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีสิงห์ในราศีสิงห์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเล็งลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็น4กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนวินาศดาวพุธเป็นทั้งเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีสิงห์ยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีสิงห์จึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีสิงห์ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีสิงห์นะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นดีหุ่นไม่สูงมากครับ ราศีที่4นะครับก็คือราศีกันย์ในราศีกันย์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเข้าเรือนอริดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีกันย์ยกเว้นดาวโชคประจำปีที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีกันย์จึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันพฤหัสนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีกันย์ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกันย์นะครับจะเป็นผู้หญิงสูงอายุครับ ราศีที่5นะครับก็คือราศีกุมในราศีกุมนะครับมีดาวพฤหัสกิน3ตำแหน่งก็คือเป็นดาวโชคประจำปีเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็น10กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนอริดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกุมยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีกุมจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีกุม ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกุมนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นสูงโปร่งครับ ราศีที่6นะครับก็คือราศีมีนในราศีมีนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเข้าเรือนวินาศดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็น10กับลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรทับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมีนยกเว้นดาวโชคประจำปีที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีมีนจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันพฤหัสนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมีน ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมีนนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้จะมีด้วยกัน3ราศีนะครับราศีแรกก็คือราศีพฤษภในราศีพฤษภมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็น10กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเล็งลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็น4กับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพฤษภไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีพฤษภจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นผู้หญิงสูงอายุครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีตุลในราศีตุลนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็น10กับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็น4กับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีตุลไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีตุลจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีตุลนะครับจะเป็นผู้หญิงค่อนข้างอ้วนครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีพิจิกในราศีพิจิกนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็น4กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็น10กับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพิจิกไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพิจิกนะครับจะเป็นผู้ชายสูงอายุครับ แล้วก็ในบรรดาราศีทั้งหมดที่ได้รับโชคนะครับราศีพฤษภจะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดครับ สำหรับอีก3ราศีนะครับก็คือราศีเมษราศีธนูแล้วก็ราศีมังกรนะครับในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนที่จะไปเสี่ยงโชคนะครับนั่นก็คือให้ไปกราบสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศนะครับเช่นหลวงพ่อโสธรพระพุทธชินราชหลวงพ่อพระไสยพระศรีสักยมุนีศรีธรรมราชกราบขอโชคลาภจากท่านขอได้แต่พอสมควรนะครับจะได้โชคลาภสมความปรารถนา และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะครับ สำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวหรืออยากหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือก็เข้าไปที่เพจของผมได้ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมโคจรวิถีแห่งดาวรู้ชะตาฝ่าลิขิตพิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ